วันนี้ผมจะมาติดตั้งกล่องเสียงนาฬิกาปลุกนะครับ ก็คือกล่องตัวนี้ นะฮะผมไป ได้มาจากเซียงกงนะครับ มันเป็นกล่องเสียงของ ด้านหลังแผงฟิวส์แผงฟิวส์ที่มีฟิวส์เยอะๆครับที่อยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับ ก็ของเดิมรถ Civic EK และ Civic Coupe รถบ้านเราเนี่ย ก็มีเหมือนกันมีมีกล่องกล่องเสียงแต่จะเป็นเสียง เวลาเราเปิด ไฟหรี่หน้าเนี่ยนะฮะ หรือ เปิดไฟหน้าใหญ่ตอนเราไม่ได้สตาร์ทรถเนี่ยมันจะดังตีดค้างเอาไว้นะฮะก็คือกล่องกล่องตัวนี้นะฮะเป็นตัวควบคุมเสียงนะฮะ แล้วก็ จะไม่มีเสียงนาฬิกาปลุกเหมือนอย่างต้นคลิป นะฮะแต่รถญี่ปุ่นเนี่ยจะมีมานะฮะ มันก็คือเสียงที่แจ้งเตือนว่า เราไม่ได้ดึงกุญแจออกจาก คอพวงมาลัยมันถึงจะร้อง เสียงแบบนาฬิกาปลุกนะฮะรถบ้านเราจะไม่มีเสียงนั้น แล้วก็จะมีเวลาผมบิดกุญแจไปที่ตำแหน่งออนเนี่ย มันก็จะดังปี๊ดปี๊ดนั่นคือเสียง แจ้งเตือนให้เราคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับถ้าเราคาดเข็มขัดเสียงมันก็จะจะหยุดแต่ถ้าเรา ไม่คาดเนี่ยมันก็จะดังประมาณห้าทีแล้วมันก็จะจะหยุดของมันไปเองนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาใส่นะฮะ ตัวกล่อง เนี่ย สองใบ ตัวเนี้ย แต่แต่ผมจะเลือกใส่แค่ใบหนึ่งพอดีผมซื้อมาเผื่อพวกพวกอยากจะใส่เงี้ยผมก็จะได้เอามาติดตั้ง ที่รถได้เลยนะฮะ ผมก็ต้องแกะ งัดกล่องเสียงที่อยู่ด้านหลังแผงฟิวส์ของเดิมออกก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็เอาตัวกล่องอันใหม่ที่ผมซื้อมาเนี่ย เสียบใส่เข้าไปอาจจะมีการไวริ่งสายไฟนิดหน่อยนะฮะ ก็ไม่น่าจะยากอะไรเดี๋ยวลองทำดูนะฮะ หลุดออกมาแล้วครับอันนี้กล่องเดิมติดรถ Civic Coupe นะครับกล่องนี้จะไม่มีเสียงนาฬิกาปลุกนะครับอันนี้เราจะทำการเปลี่ยน เป็น อันนี้ของเดิม อันนี้ของญี่ปุ่นสองใบนี้ของญี่ปุ่นนะฮะ จะเอาผมจะเอาใบนี้ใส่เข้าไป จะเอาใบนี้ใส่เข้าไปนะฮะ ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วก็ wiring สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเสียงแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นเสียงติดรถของ EK EK เก้า ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นเสียงแจ้งเตือนให้เราดึงกุญแจออกจากคอพวงมาลัย ถ้าเราดึงกุญแจออกเนี่ย จากคอพวงมาลัยเนี่ย เสียงเนี่ยจะหยุดทันที แต่ว่าเสียงลืมดึงกุญแจออกจากคอพวงมาลัยเนี่ย มันต้องมี limit switch ด้วย ซึ่งรถผมอ่ะไม่ไม่มี limit switch limit switch ผมก็เลยเอามาต่อกับไฟประตูรถนะครับ ก็คือถ้าเราลืมปิดประตูหรือปิดประตูไม่สนิท เสียงนาฬิกาปลุกเนี่ยก็จะแจ้งเตือน แล้วถ้าเราบิดกุญแจไป อันเนี้ยมันเป็นเสียงแจ้งเตือนให้เราคาดเข็มขัดนิรภัยนะฮะ
パーキングブレーキを引いてください。
เสียงเสียงญี่ปุ่นนี่ไม่เกี่ยวนะครับ
パーキングブレーキを引いてください。
ไอ้ไอ้อันนี้มันเสียงญี่ปุ่นไม่เกี่ยว
パーキングブレーキを引いてください。
เดี๋ยวรอให้มันพูดเสร็จก่อนนะฮะอ่ะเป็นเสียงให้เรา โอ้ ดับไปก่อน ไม่ทันเอาใหม่
パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。
อ่ะทีนี้ก็เสียบเข็มขัดนิรภัย เสียบปุ๊บจะหยุดทันทีนะฮะ ก็ตามนี้นะครับเผื่อใครสนใจก็ไปหากล่องฟิวที่ชิงกงเอานะครับ หรือถ้าหาไม่ได้หรือหาไม่เจอหรือยังไงก็ผมยังเหลืออีกหนึ่งใบ ใครสนใจก็ทักไลน์มาแล้วกันนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。